สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์ขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยค่ะมาค่ะค่ำคืนนี้เรารู้สึกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่มีพุทธานุภาพสูงมากนะคะส่งตรงมาถึงคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้คุณอาจจะพบโดยบังเอิญในช่วงระยะเวลาอันใกล้นี้หรือวันนี้ที่คุณไปสักการะมาหรืออยู่ดีๆคุณก็เจอโดยบังเอิญไม่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นจะเป็นองค์ไหนที่คุณได้เจอมาวันสองวันนี้ท่านกำลังอยากจะบอกอะไรท่านอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณคะแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้เราบอกเลยว่ามีพลังงานโคตรสูงมีพุทธานุภาพสูงมีญาณบารมีสูงนั่นเองนะคะมาค่ะนับจากนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่คุณเพิ่งไปสักการะหรือคุณเพิ่งไปเจอมาวันสองวันนี้ท่านต้องการบอกอะไรกับคุณคะท่านต้องการจะสื่อสารให้คุณได้รับรู้สิ่งใดคะให้คุณตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้เชื่อได้แต่อย่างงมงายนะคะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังพุทธานุภาพสูงมากนั่นเองนะคะต่อค่ะมาค่ะท่านอยากบอกอะไรคุณคะณช่วงเวลานี้ตอนนี้ในวันนี้ที่คุณ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นะคะท่านเห็นความมุ่งมั่นความพยายามความมานะอุตสาหะของคุณนี่คือ strength ค่ะความมุ่งมั่นความพยายามนะคะความไม่ท้อต่อโชคชะตาของคุณคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนเก่งคุณมีความพยายามและท่านบอกว่าคุณไปขอพรจากท่านเรื่องการเงินใช่หรือไม่นะคะท่านกำลังจะมอบโอกาสทางด้านการเงินให้กับคุณคุณไปสักการะหรือคุณไปขอความสำเร็จกับท่านใช่หรือไม่นะคะนี่คือสิ่งที่ท่านมองเห็นและสิ่งที่คุณไปขอท่านกำลังบอกว่า ให้ ใช่หรือไม่นะคะและยังไงต่อคะนะคะนี่คือสิ่งที่ท่านมองเห็นในตัวคุณว่าคุณได้ไปขอกับท่านว่าขอให้คุณมีเงินเข้ามาในบัญชีหรือเปล่าแต่ท่านก็เห็นความพยายามของคุณนะคะคุณเป็นคนมีความพยายามคุณมีความอดทนนับแต่นี้นะคะสิ่งที่ท่านกำลังอยากจะบอกคุณนี้คือสิ่งใดคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสาธุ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  สาธุ สาธุ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้ จบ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 ทุกคน ขอบคุณค่ะ คุณกำลังจะมีโชค พบตนุของคุณ แต่เราไม่รู้ว่าโชคจะก้อนใหญ่ก้อนเล็กหรือเปล่าเราไม่รู้ แต่ที่แน่ๆคุณกำลังจะมีโชคลาภคุณไปขอโชคลาภกับท่าน ท่านจะให้โชคลาภพบตนุของคุณ ตัวตนของคุณ คุณกำลังจะได้โชคก้อนใหญ่นะคะ โชคลาภก้อนใหญ่เลยนะคะ สิ่งที่คุณไปขอพรจากพระองค์ท่านวันหรือสองวันนี้ สิ่งที่คุณปรารถนา คุณไปสักการะองค์ใด หรือคุณเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใด นั่นแหละค่ะ ท่านกำลังส่งข้อความนี้ ส่งเมสเสจนี้ ซึ่งท่านมีพุทธานุภาพอย่างสูงนั่นเอง และท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณต่อคะ ขอบคุณค่ะ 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 สาธุ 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 นะคะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ9ถ้วย คุณจะมีความสุขแบบเหลือๆเหลือล้นนะคะ สุขฉ่ำๆ นี่คือความสุขของคุณ เมื่อคุณได้รับความสุขแล้ว อย่าลืมถวายน้ำและถวายบันไดที่สูงสุดในชีวิตคุณกำลังจะเกิดขึ้น ความสุขนี่คือ9ถ้วย อย่าลืมถวายน้ำนะคะ ให้กับพระองค์ท่าน เราไม่รู้หรอก แต่เราเห็นน้ำแล้วก็เราก็เห็นดอกไม้นั่นเองนะคะ ถวายน้ำและดอกไม้ให้พระองค์ท่าน สิ่งที่คุณเห็นวันสองวัน ถ้าคุณเข้ามาเจอเมื่อไหร่ ให้คุณได้รู้เลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณได้พบเจอโดยบังเอิญวันสองวันนี้ ท่านแล้วคุณก็ได้ขอตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากพระองค์ท่านในเรื่องการเงิน ให้คุณมีการเงินเข้ามาสู่ในชีวิตและครอบครัวของคุณ และขอให้ครอบครัวของคุณมีความสุข คุณก็จะได้รับการเงินนั้น ท่านกำลังจะมาส่งเงินให้กับคุณได้มากได้น้อย แต่ทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขนั่นเองค่ะ เราพูดแบบนี้แหละ เพราะมันขึ้น9ถ้วย ความสุขเหลือๆ ความสุขล้นครอบครัวธุรกิจการงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ย ขอบคุณค่ะ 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 สาธุ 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 นี่ค่ะ นี่ค่ะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากนะคะ ปัญหาอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจอมา เชือกได้ตัดออกไปจากชีวิตคุณ สิ่งที่พันธนาการคุณไว้ในทุกสิ่งทุกอย่าง ในห้องสีมืดดำ ในเตียงหรือในอะไรก็ตาม ถ้าคุณเจ็บป่วยคุณจะเจอหมอดี แต่ถ้าคุณเจอวิบากกรรมที่หนักหนา คุณได้หลุดพ้นแล้วค่ะ คุณไปตั้งจิตอธิษฐานขอให้คุณหลุดพ้นจากอุปสรรคปัญหานี้ใช่ไหมคะ ท่านประทานให้คุณให้โชคลาภให้คุณมีความสุขและก็ให้คุณได้หลุดพ้นออกจากอุปสรรคปัญหา แล้วคุณจะได้เจอโลกใบใหม่ เพราะท่านเห็นศักยภาพในตัวคุณที่คุณเป็นคนที่มีความเข้มแข็ง ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา และคุณไม่รอโชควาสนา แต่คุณเดินหาโอกาสนั่นเอง และคุณก็เฝ้ามองหาโอกาส แล้วก็เดินตามหาโอกาสของตัวเอง ท่านกำลังมาปลดปล่อยชีวิตคุณให้คุณได้รับโอกาสตามที่คุณปรารถนา และยังไงต่อคะ โอ้ยทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสาธุสาธุสาธุถ้าคุณเป็นผู้หญิงนับจากนี้ นะคะ Queen of Wands ตำแหน่งหน้าที่การงานที่เคยติดขัดที่เคยมีอุปสรรคปัญหาที่การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไม่ได้เลื่อนสักทีหรือว่าธุรกิจปัญหาคุณติดขัดอะไรนับจากนี้ตั้งแต่วันที่1มิถุนายนไปชีวิตของคุณจะปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่าคุณมาดูตอนไหนชีวิตคุณก็จะปลดล็อกตอนนั้นเพราะอะไรคะเพราะเรารู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่คุณเจอโดยบังเอิญนะคะหรือนะคะคุณไปสักการะมาด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดีภายในวันสองวันนี้ที่มีพุทธานุภาพโคตรแรงมากนะคะเหนือกว่าท้องสมุทรนะคะเม็ดทรายในท้องสมุทรในทะเลนะคะนี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักนั่นเองนะคะทุกคนบารมีของคุณคุณจะได้รับการปลดล็อกในเรื่องการงานที่โดนแช่แข็งมาเนิ่นนานที่อยู่ในตำแหน่งนี้มาเนิ่นนานคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือธุรกิจของคุณที่โดนแช่แข็งนับจากนี้ธุรกิจของคุณจะไม่โดนแช่แข็งแม้เศรษฐกิจจะเป็นอย่างนี้ก็ตามเพราะอะไรคะท่านได้มาปลดล็อกให้ชีวิตคุณเรียบร้อยแล้วนั่นเองนับตั้งแต่วินาทีคุณเข้ามาดูนั่นเองและมันจะดีขึ้นและดีขึ้นราวปาฏิหาริย์ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คุณอาจจะได้ตำรา หรือหนังสือสวดมนต์หรืออะไรก็ตามแต่นะคะนี่คือ The High Priestess คุณจะได้ตำราเอกหรือหนังสือสวดมนต์นะคะหนังสือสวดมนต์นี้จะเป็นหนังสือสวดมนต์ตามศาสนาของคุณที่คุณเคารพนับถือแล้วคุณจะได้เงินถุงแดงจากนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปสักการะบูชานี้เลยค่ะท่านจะให้เงินถุงแดงของคุณกลับมาด้วยนั่นเองเงินถุงแดงนี้เป็นเงินถุงแดงในสมัยรัชกาลที่3ที่เขาเรียกว่าเงินถุงแดงก็คือเงินเก็บในสมัยก่อนนั่นเองบางทีคุณอาจจะเกิดเป็นคนสมัยรัชกาลที่3ก็ได้นั่นเองนะคะแล้วตอนนี้ท่านบอกว่ายิ่งถ้าคุณศึกษาตำรับตำราหรือสวดมนต์ที่บทสวดที่คุณอยากจะสวดนะคะยิ่งจะนำพาให้ชีวิตคุณได้ปลดล็อกเร็วขึ้นแล้วคุณจะเห็นช่องทางโอกาสทางด้านการเงินมากขึ้นแล้วโชคลาภความสุขจะเข้ามาหาคุณเร็วขึ้นนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่ท่านมาบอก The High Priestess ค่ะนะคะสิ่งที่ท่านอยากจะสื่อสารกับคุณนับจากนี้ท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกคะขอให้ทุกคนตั้งจิตนิ่งๆแม้ว่าแม่หมอจะตื่นเต้นก็ตาม ขออนุญาตนะคะ สาธุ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 นี่คือ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คือ งานใหม่ๆชีวิตใหม่ๆคุณขอให้ธุรกิจการงานของคุณนะคะธุรกิจใหม่หรือสิ่งใหม่ๆในชีวิตคุณในเรื่องการงานในชีวิตของคุณ คุณกำลังจะได้ชีวิตใหม่กลับคืนมาอีกครั้งนี่คือชีวิตใหม่ของคุณคุณไปขออิสรภาพคุณจะได้รับอิสรภาพใหม่นี่คือคบเพลิงแห่งชีวิตของคุณชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยนไปท่านมอบให้คุณโดยตรงวาสนาดี วาสนาดีแท้ใครเจอคลิปนี้เพราะวาสนาคุณจริงๆนะคะแล้วบารมีของคุณที่ได้เจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์นี้ที่คุณได้ไปสักการะบูชาหรือตรงไหนก็ตามที่คุณนึกอยู่นะตอนนี้ท่านกำลังประทานพรในเรื่องชีวิตใหม่ของคุณในโอกาสใหม่ๆในเรื่องการงานความสำเร็จในธุรกิจการงานของคุณนั่นเองบันไดแห่งความสำเร็จคุณเห็นบันไดแห่งความสำเร็จไหมคะแล้วถือคบเพลิงคุณคิดว่าประสบความสำเร็จไหมคะนี่แหละค่ะสิ่งที่คุณไปสักการะท่านมาภายในวันสองวันนี้นั่นเองปาฏิหาริย์ กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณมีแต่สิ่งใหม่ๆเหมือนท่านมอบชีวิตใหม่มอบโอกาสใหม่ให้กับคุณนั่นเองคุณไปขอเรื่องโอกาสใหม่ใช่ไหมคะแต่นะคะนี่แหละค่ะผลที่คุณมีความอดทนคุณพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ชีวิตของคุณให้ครอบครัวคุณดีขึ้นและนี่ก็ถือว่าท่านมาส่งข้อมูลให้คุณท่านมาโปรดคุณนั่นเองนะคะไม่มีอะไรจะดีเท่ากว่านี้อีกแล้วค่ะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสาธุสาธุสาธุโอ้ย ทุกคน ขอบคุณค่ะฉันอยากจะกรี๊ดทุกคน นี่คือ9เหรียญคุณดูนี่คือ9ถ้วยนี่คือ9เหรียญ9ในชีวิตสาธุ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  ถ้าใครเราไม่รู้เราไม่บอกแล้วแต่วาสนาแล้วแต่วาสนานะคะทุกคนแล้วแต่วาสนาแล้วแต่วาสนาสาธุสาธุนะคะนี่คือท่านจะมามอบการเงินให้คุณ ความมั่งคั่งร่ำรวยความสุขในครอบครัวความมั่งคั่งในร่ำรวยในด้านการเงินการเงินนี้มาจากการทำธุรกิจการค้าขายค่านายหน้าค่าประกันขายอสังหาริมทรัพย์หรืออะไรก็ตามแต่และเงินจากโชคลาภคุณจะทำให้คุณมีความสุขครอบครัวของคุณมีความสุขด้วยธุรกิจการงานจะนำเงินมาเป็นกอบเป็นกำนี่คือ9เหรียญ 9911 คุณคิดว่าปาฏิหาริย์ไหมคะ คุณคิดว่าปาฏิหาริย์แม่หมอเก่งไปหมดแล้วทุกคน ไม่เคยเก่งขนาดนี้เลยนะคะ นี่คือเป็นพลังงานที่มีพุทธานุภาพสูงมากที่คุณไปสักการะมาอาจจะวัน 2 วัน หรืออาจจะนานกว่านั้น แต่ไม่เกิน 1 เดือนนี้ ไม่เกิน 10 วันนี้ สิ่งที่คุณไปสักการะมาด้วยความบังเอิญหรือด้วยความตั้งใจก็ตาม นี่แหละค่ะ ท่านมองเห็นคุณแล้วยิ่งคุณไปสักการะวัน 2 วันนี้นะคะ พลังงานเดจาวูแรงมากยิ่งเป็นวันนี้ยิ่งแรงค่ะนะคะ สิ่งที่คุณพบเจอ สิ่งที่คุณเห็น ไม่เคยคิดว่าจะหยิบขึ้นมาดูหรืออะไรก็ตามนะคะ อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้าน แล้วคุณไปทำความสะอาดนะคะ แล้วคุณก็เจอองค์พระพุทธรูปองค์ที่คุณไม่เคยสนใจเลย แล้วอยู่ดีๆ คุณก็ตั้งจิตอธิษฐานขอกับท่านนะคะ ขอกับท่านแบบนั้น แล้วคุณจะได้นั่นเองนะคะ อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านคุณ อยู่ในวัตถุมงคลที่อยู่ดีๆ คุณไปทำความสะอาด พอคุณไปทำสะอาด แล้วคุณเห็น คุณหยิบท่านมาดู แล้วคุณนิมิตตั้งจิตอธิษฐานนั่นแหละค่ะ อาจจะเป็นที่อยู่ในบ้านคุณ หรือในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเพิ่งไปสักการะมานั่นแหละค่ะ ท่านกำลังมอบให้คุณ และมอบให้คุณต่อด้วยค่ะ ต่อค่ะ โอ้ย my god สาธุ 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 คุณจะได้หลุดพ้น โอ้ ดี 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 ทุกคน นับจากนี้ชีวิตคุณเหมือนได้ชีวิตใหม่กลับคืนมา นี่คือ The Devil นะคะ บ่วงกรรมบ่วงเวร อุปสรรค โอ้ สาธุ ใครเจอคลิปนี้ คุณมีวาสนา คุณมีบุญมาก บุญคุณยังไม่ถึงกับตุย บุญคุณไม่อาภัพนะคะ ไม่ถึงกับโอ้โหอนาถอนา เพราะว่าถ้าคุณได้เจอคลิปนี้เราบอกเลยว่า คุณไม่ใช่บุคคลธรรมดาแน่ๆ นั่นเอง นี่คืออะไรคะ นี่คือคุณได้ปลดล็อกนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านยมบาลหรืออะไรมาปลดล็อกให้คุณนะคะ แต่ว่าที่เราบอกนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าคุณไปสักการะตอนไหนช่วงเวลาอันใกล้นี้ ท่านมาปลดล็อกให้คุณ วิบากกรรมที่หนักหนาสาหัสที่คุณสู้ สู้จนกัดฟันสู้ กัดฟันแล้วกัดฟันอีก สู้เว้ย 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 จนแล้วจนอีกและเมื่อคุณได้เจอนี่แหละค่ะ เมื่อเราไปเจอสิ่งที่ใช่ คุณก็จะได้รับพรนั้นอย่างง่ายดาย และจะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นกับคุณอย่างง่ายดาย เมื่อเราไปขอในถูกช่วง ถูกที่ ถูกเวลา ความบังเอิญมีอยู่จริง แล้วสมมติว่า อยู่ในบ้านของคุณ คุณไปทำความสะอาด แล้วคุณเจอพระ บางรูป บางเหรียญอะไรอย่างเงี้ย อยู่ดีๆ คุณก็นิมิต ระลึกถึงท่าน หรือว่าคุณเช็ดไปแล้วก็อธิษฐานไป สิ่งนั้นจะเป็นจริงนั่นเองนะคะ นี่ท่านมาสื่อ เพราะว่าอย่าลืมนะคะ องค์พระเครื่องพระผงที่อยู่ในวัตถุมงคลของคุณ หรือว่าคุณไปสักการะที่ไหนก็ตาม ณ ช่วงเวลานี้มีพุทธานุภาพโคตรแรง มีอายุเป็นพันพันปี มีอายุเป็นร้อยปี มีอายุเป็น10ปีขึ้นไปนั่นเองนะคะ ช่วงเวลาที่คุณเจอนะช่วงนี้ที่เราบอกว่ามีพุทธานุภาพโคตรแรงโคตรสูงนะคะ สูงสูงจริงๆที่เรารู้สึกนะคะทุกคน และนี่คือวิบากกรรมท่านจะมาถอนวิบากกรรมออกไปจากชีวิตคุณ คุณจะได้ปลดล็อกคำยืนยันคุณคิดว่าปาฏิหาริย์ไหมคะ 9911 แล้วปลดล็อก คุณเห็นไหมคะ ชีวิตคุณปาฏิหาริย์ไหมคะ นี่แหละค่ะที่เราบอกว่ายิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณเจอวิบากกรรมอะไรนะคะ ในเรื่องการงานหรือการเงินหรืออะไรนับจากนี้ คุณจะถูกปลดล็อกทุกเรื่องราว คุณคือ สิ่งที่ท่านส่งให้ลงมาเกิด ให้มาเรียนรู้ความเจ็บปวดในชีวิตนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือท่านจะมอบโอกาสใหม่ งานใหม่ให้คุณด้วย งานนี้เป็นงานเกี่ยวกับด้านสังคม ด้านศาสนานะคะ ด้านธุรกิจของคุณ แต่มันจะต้องเกี่ยวข้องกับสังคมและศาสนาด้วยนั่นเองนะคะ ท่านกำลังมาบอกว่าคุณเดินมาถูกทางแล้ว นั่นเองนะคะ สังคมและศาสนาค่ะ ท่านมาบอกแล้วยังไงต่อคะ สิ่งที่ท่านกำลังจะบอกคุณและจะมอบให้คุณ ท่านอยากบอกอะไรกับคุณ ธุรกิจการงาน คุณเตรียมรับข่าวดีในด้านการงาน สิ่งที่คุณอธิษฐานไว้ คุณอย่าลืมคำอธิษฐานของคุณนะคะ คุณตั้งจิตไว้แล้วไม่ใช่หรอนะคะ แล้วนี่ท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยสาธุ สาธุ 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 ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ คุณปรารถนาว่าให้คุณสำเร็จในเรื่องการงาน ในธุรกิจการงานในองค์กรของคุณ หรือตอนนี้คุณขอพรท่านแล้ว ให้คุณโปรเจกต์ของคุณที่มีคู่ค้าอยู่กับคุณอยู่ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ คุณจะประสบความสำเร็จกับคู่ค้า แล้วคู่ค้าจะตอบ say yes ในธุรกิจในโปรเจกต์ของคุณนั่นเองนะคะ นี่คือ3เหรียญนะคะ ธุรกิจการงานอะไรก็ตามนะคะ สิ่งที่คุณจะทำในโลกออนไลน์สังคมหรือศาสนาอะไรก็ตาม คุณจะได้รับการตอบรับความสุขจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนะคะ นี่คือความสำเร็จ3เหรียญคือความสุขเหลือๆสุขล้นๆไม่มีอะไรจะดีเท่า3เหรียญเพราะอะไรคะ3เหรียญกับ3ถ้วยเนี่ยเป็นอะไรที่หาข้อติยากมากเลย เพราะมันคือความสำเร็จนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ สิ่งที่ท่านอยากจะมาบอก อยากจะมามอบให้คุณอีกนั่นเองนะคะ อย่าลืมนิ่งๆไว้นะคะทุกคน สาธุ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  ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณจะได้นะคะ ธุรกิจที่คุณทำอยู่ตอนนี้ หรือคุณวางแผนทำแล้วล่ะค่ะนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จ แล้วคุณไปขอบารมี คุณไปขอการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมาหรือเปล่าคะ ถ้าเป็นผู้ชาย คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งประดับยศ บารมีของคุณจะเกิด คุณไปขอเรื่องบารมีเรื่องขอประดับยศหรืออะไรหรือเปล่าคะ เพราะว่าความสำเร็จนี่คือ King of Swords นะคะ บารมีของคุณมาถึงแล้ว โอกาสนะคะ ในด้านสังคม ในด้านธุรกิจการงาน งานใหม่ๆของคุณจะประสบความสำเร็จ โอกาสใหม่ๆนะคะ สิ่งที่ท่านจะมอบให้คุณคือด้านบารมี คุณลงมือทำได้เลยค่ะ สิ่งนี้กำลังจะเป็นของคุณ คุณไปขอท่านให้ความสำเร็จให้คุณได้รับประดับยศหรือเปล่าคะ ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านจะมอบให้คุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ ท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกคะ ทุกคน ไพ่นี้เป็นไพ่แถม ทุกคนไพ่นี้เป็นไพ่แถม ไพ่แถมคือนะคะ นับจากนี้ชีวิตคบเพลิง คุณเห็นคบเพลิงในชีวิตของคุณไหมคะ คบเพลิงที่สว่างไสว นับจากนี้ชีวิตใหม่ของคุณได้เริ่มต้นแล้ว นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกสิ่งที่คุณปรารถนา มันจะเป็นจริงนั่นเอง ให้คุณแม่หมอขอสมาธิแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคน แป๊บหนึ่ง เพราะเรารู้สึกว่ามีพลังงานแบบ ขอแป๊บหนึ่งนะคะ มาค่ะนะคะ นับจากนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพที่สูงยิ่งนัก กำลังอยากจะบอกอะไรกับคุณ ความสำเร็จที่คุณปรารถนานะคะ และท่านอยากจะบอกสื่อสารอะไรกับคุณอีกค่ะ อุ้ยทุกคน โหทุกคน ทุกคนเชื่อไหม ทุกคนรู้ไหมว่าไพ่สองใบเนี้ยเป็นไพ่แถม ทุกคนรู้ไหมว่าสองใบเนี้ยคือไพ่แถมมานะคะ โอกาสของคุณ คุณจะเลิกอ่อม คุณจะเลิกยมนะคะ ปัญหาชีวิตของคุณจะจบลง ไพ่สองใบนี้เป็นไพ่แถมมา โคตรมหัศจรรย์นะคะ โคตรมหัศจรรย์เลยทุกคน ว้าทุกคน นะคะ เป็นไพ่ที่เป็นไพ่แถมมาค่ะนะคะ โอ้โห ทุกคน ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะนะคะ คุณจะได้เลิกอ่อม เลิกยม ถ้าเป็นคุณแม่นะคะ คุณจะไม่กังวลเรื่องลูกคุณอีกแล้ว นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ เราขอทำสมาธิอีกนิดนึงนะคะ ทุกคน นับจากนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานที่สูงยิ่งนักที่มีพุทธานุภาพ สูงยิ่งใหญ่ที่คุณได้เจอมา ณช่วงเวลาอันใกล้นี้ ท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกคะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือนะคะ แป๊บนึงนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือความสำเร็จธุรกิจการงาน คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังในวงสังคมในงานของคุณนั่นเอง นี่คืออะไรคะ 6ไม้เท้านะคะ คุณจะได้รับชื่อเสียงในด้านการงานของคุณ ธุรกิจการงานของคุณ แต่กว่าคุณจะได้รับชื่อเสียงนี้นะคะ คุณก็ลงมือทำแล้วใช่ไหมคะ ไม่ใช่อยู่ดีๆ คุณจะได้รับชื่อเสียงนี้ ธุรกิจงานใหม่ๆที่คุณลงมือทำ ชื่อเสียงจะมาพร้อมกับด้านการเงินความสุขในครอบครัว คุณไปขอเรื่องความสำเร็จให้มีเงินเข้า คุณก็จะได้มีเงินเข้า และสิ่งที่คุณลงมือลงแรงไปนะคะ ความสำเร็จชื่อเสียงกำลังจะเข้ามาหาคุณ บารมีเตรียมตัวเฉลิมฉลองเลยค่ะ ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ เหมือนแม่ทัพที่กลับมาจากการรบแล้วนะคะ ก็มีประชาชนรายล้อมต่างชื่นชมและแสดงความยินดีส่งเสียงนะคะ ชื่นชมในความสามารถของเขา นั่นแหละค่ะ นับจากนี้ชื่อเสียงของคุณจะได้รับความชื่นชม จะได้รับความยกย่องแบบนั้นแหละค่ะนะคะ นับจากนี้ชื่อเสียงของคุณจะดังกังวานนั่นเอง คุณไปขอให้ชื่อเสียงคุณดังกังวานหรือเปล่าคะ นี่แหละค่ะ สิ่งที่ท่านมาบอก ชื่อเสียงคุณจะดังกังวานทั้งในโลกสังคม ในโลกออนไลน์ ในโลกศาสนาด้วยนั่นเองต่อค่ะ The Moon นะคะ บางท่านนะคะ เนี่ยค่ะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความอ่อมความยม บันไดที่ท่านต่อบันไดมาสู่คุณ คุณจะได้หลุดออกจากความอ่อมความยมในแม่น้ำที่หนาวเหน็บ คุณเห็นไหมคะ อยู่ดีๆก็มีบันไดยื่นมาส่งให้คุณในแม่น้ำ ทั้งที่แม่น้ำคุณคิดว่าแม่น้ำจะมีบันไดไหมคะ แล้วอยู่ดีๆก็มีบันไดส่งมาทอดมาให้คุณปีนป่ายขึ้นไปสู่บนอากาศนั่นเอง คุณคิดว่าปาฏิหาริย์ไหมคะ นี่แหละค่ะ ปาฏิหาริย์ที่คุณจะได้รับนั่นเองค่ะ แล้วท่านอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณอีกคะ สิ่งที่คุณอธิษฐาน สิ่งที่คุณขอพร โอกาสไหนที่คุณจะได้รับและเป็นจริงและสำเร็จอีกคะ หรือมีอุปสรรคที่คุณจะต้องรับรู้อีกไหมคะ ขอบคุณค่ะ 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 โอ้ย โอ้ยทุกคน ทุกคน มันถึงเวลาแล้วนะคะ มันถึงเวลาที่คุณจะได้รับโอกาสนี้แล้วนั่นเอง ทุกคน ทุกนะคะ มันถึงเวลาแล้วจริงๆ โอ้ยไม่ก่อน หายใจก่อน ทุกคนนะคะ มันถึงเวลาสักทีที่มันเป็นเวลาของคุณนะคะ นี่คือนาฬิกาหมายถึงว่ามันถึงเวลาสมควร เวลาอันสมควรที่คุณจะได้รับพรนี้แล้วนั่นเองนะคะ พรนี้ถามว่า ได้เกิดวันไหนอะไรก็บอกตามตรงเลยว่ามันถึงเวลาก็คือถึงเวลาเมื่อคุณได้เจอคลิปนี้สิ่งดีๆโชคลาภการงานธุรกิจที่คุณกำลังทำแต่ตอนนี้เราหูอื้อมากเลยนั่นเองนะคะธุรกิจของคุณกำลังจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะทุกคนเวลาของคุณมาถึงแล้วนั่นเองนะคะต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะธุรกิจของคุณนับจากนี้โอ้ my god ธุรกิจของคุณนับจากนี้นี่คือ The Emperor ความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะคุณจะได้ทำธุรกิจนะคะเกี่ยวกับคนชาวต่างชาตินั่นเองหรือว่าคุณจะได้เดินทางไปต่างประเทศถ้าเป็นคู่รักนะคะคุณจะได้เจอคู่รักเป็นคนชาวต่างชาติธุรกิจการงานของคุณจะประสบความสำเร็จแต่ถ้าเป็นผู้ชายโอ้โหเราบอกเลยว่า คุณประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่แบบเหนือความคาดหมายคุณไปขออำนาจบารมีจากท่านแต่ท่านมอบบารมีให้คุณมากกว่านั้นนี่คือ The Emperor ความสำเร็จความมั่งคั่งความร่ำรวยทุกสิ่งทุกอย่างท่านมอบให้คุณมันถึงเวลาที่คุณจะได้รับแล้วนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่ท่านจะมาบอกความสุขความมั่งคั่งร่ำรวยไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะนั่นเองนะคะและเราขอเป็นไพ่ใบสุดท้ายที่เราจะเปิดเพราะว่าท่านบอกว่ามันถึงเวลาแล้วที่จริงไม่เปิดก็ได้นั่นเองนะคะเพราะว่าขึ้น The Emperor คือความอุดมสมบูรณ์ความสุขความยิ่งใหญ่ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอุปสรรคขวากหนามไม่มีแม้แต่อันเดียวเพราะว่าท่านมาปลดล็อกให้กับคุณเรียบร้อยแล้วคุณดูดิคะบันไดสวรรค์ยื่นส่งมาถึงคุณนั่นเองค่ะแล้วเราก็คงไม่ได้เปิดแล้วล่ะค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าไม่ให้เปิดแล้วไม่เปิดแล้วท่านบอกว่าไม่ให้เราเปิดแต่เราไม่ได้มี sixth sense นะคะทุกคนเราไม่มี sixth sense อะไรเลยแต่เรารู้สึกความรู้สึกบอกว่าทีแรกเราจะเปิดอีกใบหนึ่งแต่บอกว่าไม่ต้องเปิดมันคือความลับ เพราะแค่นี้คุณก็ได้รับอะไรเยอะๆแล้วคุณวาสนาดีจริงๆนั่นเองบุญบารมีของคุณได้เปิดแล้วถึงเวลาที่คุณจะได้รับมีแต่ปาฏิหาริย์นี่คือปาฏิหาริย์สิ่งที่คุณจะได้รับคุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงนี้ได้ถ้าคุณคิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณ พึ่งไปสักการะหรือคุณไปสักการะโดยบังเอิญหรืออยู่ที่บ้านคุณคุณยกมาทำความสะอาดแล้วอยู่ดีๆคุณก็ตั้งจิตนิมิตอธิษฐานนั่นแหละค่ะท่านมาให้พรคุณอุปสรรคปัญหาถูกอย่างถูกปลดล็อกเรียบร้อยคุณคิดว่าปาฏิหาริย์ไหมคะนี่คือไพ่ฟรีไพ่ฟรีคือโอกาสของคุณคุณจะไม่ได้ยืนอยู่บนท้องทะเลอีกต่อไปคุณจะไม่นอนคุณจะไม่มีสิ่งชั่วร้ายจะไม่สามารถเข้ามาก้ำกายในชีวิตคุณได้และนี่คืออะไรคะระวัง นะคะ แล้วก็ท่านก็บอกว่าทำบุญให้กับสัมภเวสีที่เป็นเด็กด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะทำงานให้กับสังคมศาสนาด้วย ท่านบอกอย่างนี้ เพราะว่าสิ่งที่ท่านมามอบให้คุณมันยิ่งใหญ่เหลือเกินนั่นเองนะคะ วันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ